สดีค่ะทุกคนวันนี้เอาทำผักรุยสวนจิ้มนะน้ำจิ้มโมก็เอาดูสูตรมจาจากยูทูบอ่ะผก็ใช้เครื่องปั้นปั้นเอาเนาะนี่น้ำจิ้มอมน่ากินมากเลยอ่ะชิ้นแรกเลยนะผมก็ใส่เอาทำมีปูอาดแล้วก็มีเอ่อมีไก่อ่ะไก,ไก่ไก่ต้มนะ อกไก่ต้มอ,อะ่ะอุ้ยอุ้ยมันติดเอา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 ติดอืมอืมทีนี้มันขาดเพราะว่ามันติดทำยังไงถึงไม่ให้มันติดกันล่ะต้องใส่น้ำมันไหมไม่นอ้อเนอะาะหรือมวนไม่แน่นก็ไม่น้อ สดสดอร่อยมากกรอบมากมทำงไงอ่ะม,มันลุดอ่ะมันมวนไม่แน่นอุ้ยชิ้นเนี้ยเอาไว้อย่างงี้ก่อน,นไม่ใช่มัน่ยมันติดกับเมื่อกี้เนี้ยมันก็เลยลขาดเลยจิ้มเยอะๆอ,อร่อยมาก ทิ้มารอยจริงๆพดูจากสูตรใน YouTube อะถ้าใครอยากกินก็เขาไปดูได้เลย <laughs> ใน y o u t u ู e มีเยอะมากม,มีหลายสูตรมากกเาก็ทำตามที่เราทำรสรสลิ้นนัวนะที่เรชอบอะใสพ่พริกเป็นพริกสดไปสามเม็ดอะ จะใส่ใ้สีเขียวเนาะแล้วก็ใส่ใบสารแน่ใบโหละพาอร่อยเ <c oughs> พราะว่าผักมันสดผักสดๆจากในสวนเล้วเฮ้ยเดี๋ยกวก็าขาดอีกโอ๊โออยว่าจะขาดอื้อ น้ำมวนไม่ค่อยแน่นอะไรก็เป็น,นแบบนี้น้ำมวนให้มันแน่นๆใช่ไหมอ่ะน่ะแลก็ใส่ผู้อัดใส่อกไก่อันนี้ก็ผักในส่วนรวนๆเลยค่ะผักแกงในส่วนรวนๆเลยทำจิ้มเยอะอร่อยอือ Das kommen wir gut voran. Das können wir durchaus sagen. Okay, was kurz, kurz noch พักทั้สอดแม่หอมมันขาดละหอมไม่ดีหอมไม่สวยแต่อ้ย น้ำจิ้มอร่อยมากเขาก็ใส่น้ำเชื่อมอะน้ำเชื่อมมะนาวน้ำตาลสายไม่ใส่สิน้ำตาลสายไม่ใส่เพราะว่ามีน้ำเชื่อมแล้วน้ำปลาโอ้ยเผ็ดพริกาำเม็ดน่เนี่ย Kein, nỗi nắm nắm, nắm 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 อ๋อเนี่ยใครก็มีผักสดในสวนเยอะเนาะทำกินได้ทุกวันเลย

wir mal rein ja. oh. Hallo. Was, was ist denn hier los? Die Nietzsche zeigt sich. Mhm. Hallo. Hallo. Ah, hallo. Alles in Ordnung? Was haben Sie da vor? Es brennt. Was? Es brennt? Kommen Sie mit. Ich bringe Sie schnell zum Feuer, damit wir es löschen können. Okay, super. Dann mal los. Wir ist zum Einsatzort. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Ein großer Waldbrand. Oh, das, das ist alles? Na gut, dann wollen wir das kleine Grillfeuer doch mal löschen. So schön kann das doch nicht sein. Okay, oh, Oh, Was ist denn los? Oh nein. Die Bäume brennen. Der halbe Wald brennt. เดี๋ยวไม่กิ่ลเดีไม่ไหวละเดี๋ยวค่อยกินใหม่ตอนดึกๆตอนเชียบอนเราหิวเราค่อยมากินใหม่เดี๋ยวไม่กินละทำกินมอร่อยใครอยากกินน้องลองทำดูนะวลาคลิมนี่ไปแค่นี้อน เราอยู่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ huh?